หากท่านผู้ชมได้ติดตามรายการภารกิจพิชิตมะเร็งมาโดยตลอด คงยังจำเรื่องราวของคุณสุชาติมงคลหล้า แท็กซี่หนุ่มใหญ่ที่ต้องเผชิญกับโรคร้าย ป่วยเป็นมะเร็งตับเนื่องจากการดื่มสุราอย่างหนักในอดีต ซึ่งในสัปดาห์แรกของการลงพื้นที่ไปพบกับคุณสุชาตินั้น พบว่าโรคมะเร็งร้ายที่คุณสุชาติต้องเผชิญอยู่นั้น ทำให้คุณสุชาติต้องประสบกับปัญหาชีวิตอย่างมาก
เริ่มเริ่มพี่ตอนแรกเนี่ยพี่รู้สึกยังไงพี่เริ่มยังไงถึงได้คิดว่าตัวเองเป็นมะเร็ง
ก็ผมขับรถปกติส่งของทุกวันนะมีอยู่วันหนึ่ง
ค่ะ
ปวดท้องมากเลย
ค่ะ
ก็มีอาการถ่ายด้วยผมก็เข้าโรงพยาบาลก็ไปตรวจรักษาธรรมดาทีนี้ เกิดท้องมันมันมันอืดนะคือว่าทางโรงพยาบาลเขาก็สงสัยเขาก็ทำการอุลตราซาวด์
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่า เจอก้อนก้อนเนื้อที่ประมาณหกเซนที่ตับ
หลังจากสัปดาห์แรกในสัปดาห์ที่สอง ทีมงานภารกิจพิชิตมะเร็งได้ลงพื้นที่เพื่อติดตามอาการของคุณสุชาติอีกครั้ง ครั้งนี้พบว่าอาการป่วยของคุณสุชาติเริ่มดีขึ้น รู้สึกแข็งแรงขึ้น สามารถทำกิจวัตรประจำวันและทำงานขับแท็กซี่ได้อย่างเป็นปกติ
พอเราทาน vollara thai แล้วมันต่างจากที่เราไม่ได้ทานยังไงพี่
ก็ร่างกายก็ดูเหมือนแข็งแรงขึ้นนะครับผม
แข็งแรงขึ้นไม่เพลียนะคะ
ครับ นอนหลับก็สบายขึ้นครับมั่นใจมากเลยครับว่าต้องหายนะครับผม
เบาหาย
ครับ
ผ่านพ้นไปสองสัปดาห์ ในวันนี้ทีมงานรายการภารกิจพิชิตมะเร็งได้ถือโอกาสมาเยี่ยมคุณสุชาติอีกครั้ง ซึ่งในครั้งนี้สังเกตได้ว่าอาการป่วยของคุณสุชาตินั้นค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ แผลที่บริเวณหน้าท้องก็จางหายไปจนแทบจะมองไม่เห็น สีหน้าแววตาของคุณสุชาติดูสดใสและแฝงไปด้วยความสงบ ไร้ซึ่งความกระวนกระวายใจ แตกต่างจากคุณสุชาติที่เราได้พบเมื่อสัปดาห์แรกอย่างชัดเจน
แต่รู้สึกร่างกายแข็งแรงขึ้นแต่
การขับถ่าย
ขับถ่ายก็ดีครับระบบขับถ่ายก็ดีครับ
อ่าถ่ายทุกวัน
ถ่ายทุกวันครับ
ค่ะ
ตื่นมาต้องถ่ายทุกวันเลยครับ
อืม
ครับ
แล้วก็แผลเป็นไงบ้างอะพี่
ก็ยังมีเจ็บนิดหน่อยฮะเพราะมัน
แผลแล้วแห้งหรือยังคะเนี่ย
อ๋อไอ้แผลที่เจาะมันเล็กนิดเดียวแต่แผลที่ผ่า
ค่ะ ผ่าที่ผ่า
ผ่ามันยาวมากก็มันแห้งแล้วครับ
หายใจเหนื่อยไหม
ไม่มีครับ
ไม่เหนื่อย
ก็ไม่เหนื่อยครับ
ค่ะ
ก็หายใจได้ปกติเหมือนเหมือนเมื่อก่อนที่
อืม ที่ไม่ป่วย
ยังไม่ป่วยเลยครับ
โอ้แถวบ้านพี่นี่อากาศดีนะคะพี่ต้นไม้เต็มไปหมด
ครับ
ค่ะ ที่จริงไอ้ตัวอากาศเนี่ยพี่มันก็จะได้ช่วยมีส่วนช่วยทำให้พี่ร่างกายดีขึ้นเร็ว
ครับ ก็ได้เฉพาะตอนเย็นนะกลางวันกลางวัน
ใช่ไหมคะ โดยเฉพาะตอนเย็น
กลางวันก็ กลางวันก็ไปทำงาน
ค่ะตอนก็อย่างน้อยยังดีกว่าเราอยู่ในในแท็กซี่ไงฮะ
ครับ ครับ
เราอยู่ในรถสู่แต่มลพิษใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะเนี่ยว่าถ้าพูดถึงว่าตอนนี้อากาศบ้านเรามันแย่มาก
ครับ
ค่ะก็
อืมได้ แต่แถวนี้อากาศดี
อากาศดี วันนี้เห็นว่าพี่ทานมูริไทไปอาการดีขึ้น
ครับ ครับผม
พี่ก็เอามอบมูริไทมาเพิ่มให้อีกนะคะก็คือเหมือนเดิมค่ะก็ให้ทานทีละกินทุกวันเหมือนเดิมนะคะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ตัวมูริไทมันช่วยในเรื่องที่บอกว่าทำไมพี่ดีขึ้น
ครับ
ก็เพราะว่าเราของเราเนี่ยฮะ มีตัว Immune เอ็กซ์ ที ที่ช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันถึงพันเท่า
ครับ
นะคะ แล้วก็สามารถที่จะช่วยทำให้พี่มี ปรับสภาพของร่างกายนะคะ ปรับ เม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวให้มีความสมดุลในร่างกายขึ้น
ครับ
ค่ะ อย่างนั้นมอบให้พี่เลยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
วันนี้เราก็ได้มาเยี่ยมพี่สุชาตินะที่เป็นมะเร็งตับ แล้วก็ตอนนี้พี่เขามาขับแท็กซี่ หลังจากที่พี่เขาได้ทานมูริไทไป มาแล้วสองอาทิตย์นะคะ อาทิตย์นี้เรามาเยี่ยมพี่เขาเป็นสัปดาห์ที่สาม ดูแล้ว สุขภาพพี่เขาดีขึ้นมากๆเลยค่ะ จากที่กิ๊กได้สัมผัสตั้งแต่ครั้งแรกที่มาเจอแล้วก็จนถึงสัปดาห์ที่สามนี้ รายการภารกิจพิชิตมะเร็งก็เป็นส่วนหนึ่งที่ยินดีที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับท่านผู้ชม นะถ้าหากว่าท่านเจ็บป่วยนะคะ ไม่ว่าจะ เป็นมะเร็งหรือว่าเป็นโรค ต่างๆนะคะ เอส แอล อี หรือว่าเป็นเบาหวานสามารถโทรมาปรึกษา นะคะทางรายการ หรือว่าโทรกับกิ๊กก็ได้นะคะ สำหรับเบอร์กิ๊กก็คือติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม หก หนึ่ง ศูนย์ สี่ ห้า อีกเจ็ดวันเรามาพบกับ พี่สุชาติอีกครั้งหนึ่ง นะคะ แล้วก็วันนี้กิ๊กขอลาท่านผู้ชมไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม หวังว่าเรื่องราวดีๆของคุณสุชาติที่เราได้นำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันในวันนี้ จะสามารถสร้างความหวังและเติมพลังใจให้กับท่านผู้ชมบางท่าน ที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเผชิญกับมะเร็งร้าย เช่นเดียวกับเรื่องราวที่เราเพิ่งนำเสนอไปนะครับ รายการภารกิจพิชิตมะเร็ง จะนำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกวัน และหากท่านผู้ชมท่านใดต้องการที่จะให้ทีมงานลงพื้นที่เพื่อขอคำปรึกษาและช่วยเหลือ สามารถติดต่อมาที่รายการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวันได้เลยนะครับ รายการภารกิจพิชิตมะเร็ง อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับทางรอด
มูนิไทยนะครับผมทานมาทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นครับ นอนหลับก็สบาย กินข้าวก็ได้นะครับผมทำให้ร่างกายแข็งแรงขับรถไม่มีอาการอ่อนเพลียนะ ก่อนหน้านี้ก่อนที่ที่จะกินก็ยังมีอาการขับรถเย็นๆก็ชักจะไม่ไหวครับ แต่ตอนนี้ร่างกายแข็งแรงฮะขับได้ตลอดเลยครับ ขับไม่มีวันหยุดก็ยังได้เลยครับ ดีมากเลยครับเนี่ยตั้งแต่ลองกินมาเลยครับ เพื่อนๆครับใครๆที่เป็นมะเร็งเหมือนผม ถ้าร่างกายอ่อนแอลองมาทานมูเนไทเลยครับผมทานแล้วแข็งแรงครับ เป็นอีกทางเลือกอีกทางหนึ่งครับผม